สวัสดีครับ ช่วงสายๆก่อนข่าวภาคเที่ยง เรากลับมาพบกันกับรายการประทับใจไทยแลนด์ รายการที่มีพร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และภารกิจแสนสนุกมาแล้วครับ วันนี้สาวสวยเสียงดี หญิง ธิติกานต์จะไปเที่ยวกับเราที่นี่ จังหวัดสกลนครครับ อย่ารอช้าเลือกภารกิจวันนี้กันเลยครับ
ตามหาสัตว์สีดำที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สัตว์สีดำอะไรนะ
คุณหญิงจะต้องมาปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงในวันนี้ก็คือตามหาสัตว์ที่มีสีดำที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสกลนครเลยครับและแล้วคุณหญิงก็เจอคุณพี่ใจดีพาไปตามหาสัตว์สีดำกันแล้วครับ สิ่งที่น่าสนใจที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้มีมากมายที่นี่ดำเนินกิจกรรมครอบคลุมทุกด้านที่มีผลต่อการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมอันเหมาะสมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานแห่งนี้ก็มีผลการดำเนินงานหลายด้านการศึกษาทดลองค้นคว้าวิธีการที่เหมาะสม
นี่ไงคะหมูป่านี่ค่ะถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ด้วยน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเลยใช่ไหมคะ
วันนี้ได้พามาพบกับท่าน
อ๋อ
วิสุทธิ์ เนตรเพชรเป็นผู้ให้คำตอบในเรื่องของสัตว์สามดำจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
โจทย์บอกว่าให้ไปหาสัตว์สีดำแล้วหญิงมาถูกที่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ
งั้นพาหญิงไปดูเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไก่ดำภูพานเป็นสายพันธุ์หนึ่งของไก่ดำปรับปรุงพันธุ์จากไก่ดำจากประเทศจีนและจดสิทธิบัตรที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาและขึ้นทะเบียนพันธุ์สัตว์กับกรมปศุสัตว์โดยศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นี่เอง
เริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเริ่มจากการรับบริจาคไก่ขึ้นมาแค่ห้าตัวเท่านั้นเอง เป็นไก่ดำลูกผสมที่อยู่ในแถวนี้นะครับ
อืม
เราทำการผสมพันธุ์แล้วก็คัดเลือกในสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ลักษณะภายนอกจนถึงภายในนะครับผ่านไปห้าปีนะครับ
อืม
จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเราได้ไก่สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา เรียกว่าไก่ดำสายพันธุ์ภูพานนะครับ
อืม
ไก่ดำภูพานเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มีความต้องการในตลาดประเทศจีนที่มีความเชื่อในสรรพคุณยาของไก่ดำซึ่งมีองค์ประกอบขนดำหนังดำเล็บดำเนื้อเทาดำและกระดูกก็สีเทาดำ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้พัฒนาจัดแผนการผสมพันธุ์และคัดเลือกไก่ดำสายพันธุ์ดีโดยใช้ระยะเวลาสองปีจึงได้ไก่ดำภูพานที่ตรงตามลักษณะของไก่ดำทุกประการ การท่องเที่ยวไม่ใช่แค่การไปยังสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น การท่องเที่ยวที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริในวันนี้ยังให้ความรู้อีกด้วย อ่านจากหนังสือหรือดูเพียงรูปก็คงไม่ให้ความรู้สึกประทับใจเท่ากับการได้ไปเยือนได้ไปสัมผัสด้วยตาของเราเองจริงไหมล่ะครับ ประทับใจไทยแลนด์ยังคงมีให้ชมเป็นประจำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ